สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเล่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผม เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อประมาณ ครึ่งปีที่แล้ว เป็นเหตุการณ์ใหญ่มากครับ เมื่อครึ่งปีที่แล้วเนี่ยผม ตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่าง ที่แบบว่า หนักหนาสาหัสสากรรจ์มากครับ ผมตัดสินใจ ลบแอป Lazada ออกจากโทรศัพท์ของผม แทบลงแดงเลยทีเดียว แต่แอปที่อยู่ในเครื่องของ ภรรยาผม ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ผมจะ เขาเรียกว่าจำเป็นเท่านั้นที่จะต้องไปจับแล้วไปเลือกซื้อ จำเป็นจริงๆนะครับ คือพยายามใช้ไม่เป็นเลย พอ จับ เครื่องของภรรยาผม ผมก็คิดอีก มันจำเป็นไหม เอาไว้ก่อน คิดก่อน เอารอสักหนึ่งวัน จะกลับมาดูอีกไหม พอจับไปอยากได้อีกก็ วนเวียนอยู่นั่นแหละ จับลงตะกร้าแล้ว ก็คิดอีก เอา รออีกสักหนึ่งอาทิตย์สิ อยากได้อยู่ไหม ล่าสุดเนี่ยผม ผมทำได้แล้ว นะครับ ล่าสุดผมทำได้จริงๆนะครับ แบบในรถเนี่ยฝุ่นแบบเยอะมาก อันนี้ไอ้เครื่องดูดฝุ่นที่ใหญ่ๆที่อยู่บ้านนะครับ มันก็ใช้ได้นะ มันใช้ได้ดีเลยแหละ เป็นเครื่องดูดฝุ่น ทรี in วัน ครับ ทั้งฉีดน้ำ ทั้งดูดฝุ่น ทั้งเป่าลม ทั้งเป่า ทั้งดูดลม เป่าฝุ่นอะไร ครบหมดเลย ฉีดน้ำแรงดันสูง ล่าสุดผมอยากได้เครื่องดูดฝุ่นในรถมากเล็กๆ ราคาอยู่ที่ สามร้อยถึงพัน ก็มากดดู วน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 อยู่งั้นนะ คลิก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 อยู่งั้นนะ สุดท้ายแล้วผม ก็ไม่ซื้อครับ โหแบบ ชนะเลย อันนี้ มาเล่าให้ฟังเฉยๆครับว่ามันเป็นการตัดสินใจแบบครั้งยิ่งใหญ่มากที่แบบ อืม เย้ ชนะครับ